ฟ้ามืดกะคงบ่โดนสิได้ปนปลาทูกินข้าว เปลี่ยนแปลงเมนูเก่าๆเคี่ยเตาดังไฟใส่ฟืนเตรียมชูรสน้ำปลา ปลาทูต้มน้ำตื่นทอดพร้อมเพื่อกินมื้ออื่นตื่นเช้าบ่เสียเวลา
โอ้อารมณ์ดีร้องเพลงวันๆแท้ล่ะเฮ็ดหยังอยู่ล่ะอ้าว
เอาสิดังไฟต้มปลาทูแจวแล้วสิทอดปลาทูสดไว้เถิงลูกสิ้นให้อึดห่อไปกินโรงเรียนน้ำสันดอกมื้ออื่น
แก๊สมีอยู่คือได้ดังฟืนดังท่านล่ะเอา
ใส่แก๊สเดี๋ยวเขาสิว่าเอาเป็นคนบ่เอาทานอีกละเฮ้
อ้วนล่ะติดแก๊สบ่เป็นก็ว่าแน่
ย่านเว้ล่ะ
เจ้าซื้อมากินซื่อๆเจ้าคือซื้อมาไว้หลายแท้เอาว่าแม่น50เข่งพุ่นหรือนั่นถึงลูกชิ้นเอ้ยว่าแม่นสิลงแขกเฮ็ดนาเว้ย
โอ้ซุมนั่นเอาซื้อไว้ให้เอื้อยเลินเขาสิเฮ็ดบุญขึ้นบ้านไม่สิเอาไปเฮ็ดน้ำยาขนมพะนะ
โอ้ สั่งมาแต่ใส่เอาคือมีแต่ปลาทูตัวงามๆแท้ทั้งปลาทูหนึ่งปลาทูสดทั้งลูกชิ้นก็มี
โอ้ไปเอามาจากร้านป่อเจริญทรัพย์หน้าตลาดสดอำเภอหนองบัวแดงเฮานี่ล่ะก้า
อันอยู่ตรงข้ามโรงเรียนหนองบัวแดงวิทยานั่นบ่เอา
แม่นล่ะก้าเอาคือฮู้จัก
คุณครูโรงเรียนผมเพิ่นจัดงานวันเด็กเพิ่นไปเอาลูกชิ้นร้านปอเจริญทรัพย์นั่นล่ะเอามาทอดแจกนักเรียนลูกชิ้นหมูเด้งเนื้อเด้งเส้นก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็มีขายทุกไส้ด้วยอยู่หันเจ้ผู้ขายอยู่หันฮู้จักกับผมอยู่ด้วยเอา
เด้ง เด้ง ฮู้จักเอาฮู้จักเพิ่นอยู่ติ
แม่นอันเดียวกันบ่
แม่นดัวเว้าเรื่องปลาทูต้องเฮียแปะคันแม่นลูกสิ้นก็ต้องเจ้ป้อมล้านปอเจริญทรัพย์เอาไปจ่ายตลาดเทื่อใดพลาดบ่ได้ที่สิซื้อลูกสิ้นกับปลาทูล้านเพิ่นมานำน่ะ
มักกินปลาทูที่เอาเจ้า
โอ้ยมักแหงโดยเฉพาะทอดกรอบๆเอาหย่ำมันเบิดหัวเลยตัวนั้นน่ะเฮ้อ
โอ้ติสมพรน่ะเจ้าคือปลาทูล่ะเนาะ
นั่นว้ายเว้าน่ะแม่นย่องหรือแม่นล้อด่าก็ดอน่ะ
ไผสิกล้าว่าเจ้าเดี๋ยวนี้เอาเจ้าก็รอปานนี้ด้วยในสายตาผม
พวดล่ะ <laughs> มาย่องหลาย
รอคือปลาทูน่ะ
ว้ายเว้าน่ะเฮ้ยหูเติงเอ้ย
เฮ้ยดังแป๊ะ
นั่นน่ะเว้ากับผู้ใหญ่น่ะบ่จักเบิ่งต่ำเบิ่งสูง
หูจักโพดสูงต่ำอ่ะหูจักฮอด11ไฮโลพุ่นล่ะ
ว้ายบ่แม่นต่ำสูงเท่านั้นห้วย
เฮ้ยว่าหยอกเหรียญซื้อๆล่ะอีพอทองคำก่อนถอยแข็งเอ้ย
เล่นจนลามเว้ย
เอาเจ้ามีเบอร์เพิ่นบอกเอาหาไทยคุ้มผมเพิ่นเป็นบุญเป็นงานหาเพิ่นอยากได้อยากสั่งผมสิได้แนะนำเพิ่นสนอก
มีดัวจดเอานั่น 088-375-7563 ร้านปอเจริญทรัพย์หน้าตลาดสดอำเภอหนองบัวแดงชัยภูมิเฮานี่ล่ะเฮียแปะเจ้ป้อมขายอยู่หันทั้งปีกทั้งทรงหันโรงงานหนึ่งของเพิ่นน่ะอยู่ข้างโรงเรียนบ้านลาดเหนือไปสั่งไปรับหันก็ได้คือกัน
8 8 3 บัวแดง เอาสั้นละเอาผมไปเด้อบ้านน่ะ
เอาสิฟ้าวไปไสล่ะ
ไปนำทางเด็กน้อยผู้ใหญ่บ่เกี่ยว
คันถามดีนั่นหูเติงเอ้ย
ดังแปะเอ้ย
นั่นสันดัว
ฮ่าหยอกซื้อละเอาไปเด้อ
คักหลาย ไปหูเติง
ฟ้ามืดก็คงบ่โดนเห็นสนตะเวนยามเช้า